อือหือ แหม อย่างชอบอ่ะ อือหือ สุดยอดจริงเลย สวัสดีนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับทีมงาน ชอไก่ไทซิ่งนะครับ คลิปนี้พาวิ่งบนถนนนะครับ เดี๋ยวลองดู จาก GPS นะครับว่าจะ ได้ความไวประมาณเท่าไหร่นะครับผม เนาะ <laughs> เราจะวัดให้ดูใน แอปนะครับ นี่เนาะมาตรวัดความเร็วนะครับ
ตามไม่ทันเลย
นี่นะครับผม
เจ็บด้วยอ่ะ
นี่พี่ไก่คันไหนไวสุดพี่ไก่ คันยันมานี่เหรอยันมารอบมันจัดหรือเปล่า
ก็รอบจัด
ยันมามันได้เปรียบเรื่องรอบจัดเนาะ
แต่ ยางขอบ17จะเอื่อยหน่อยแต่ได้ปลายๆครับ
อ๋อ อ๋อ คันนี้ซิ่งจัดเลยนะครับผม นี่นะครับมีคนถามมาว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งเจ้าของก็แล้วครับ
พรุ่งนี้ส่งเจ้าของเนาะ <laughs> คันนี้ ประมาณ8ปลายๆว่ะคันนี้เนาะ80,000
ไปปลายๆครับ
8ปลายๆหรือว่าเลข9เลยก็ได้ครับเลข9 90,000มีทอนนะครับทอน1,000 <laughs> นี่นะครับคันนี้ 85,000 นะครับ 80,000 กลางๆนะ นี่นะครับคันนี้ก็สวย มีกระจก อีกคันนี้ก็ 80,000 กว่าเหมือนกันนะคันนี้ ก็รีวิวไปแล้วนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ ย้อนกลับไปนะครับในคลิป ที่แล้วนะครับผมย้อนกลับไปดูนะว่ารีวิว เขียนว่ารีวิวรถ อีแตนซิ่งนะครับ แต่คลิปนี้จะพามาดูความเร็วแล้วก็ความไวนะครับ
โอ้แก๊สอะไรหลุด
อันนี้ยังเดินไฟไม่เสร็จนะครับ ติดตั้งไดอะไรแล้วแหละแต่ว่าเหลือ มีไดตรงสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังเดินระบบไฟไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเดินระบบไฟวันนี้แหละ เป็นยันมา150นะครับงานอินโดนีเซียนะครับ นี่
มันต้นมันไม่ค่อยได้
เสียงนุ่มมาก <laughs>
นี่รถน้องไอ้เบิร์ด
อ๋อน้องพี่เบิร์ดคันนี้ สตีโปนะครับ โอเค ไปเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวนั่งข้างหลังดีกว่า เพราะว่าจะได้ดูมุมชัดๆนี่นะครับผม เอาเลย เอาเลย รถมา ไปเลย นี่ <laughs> โอ้บอกฟิวบอกฟิว บอกเปิง ความไวตอนนี้40 44นะครับผม47 50กว่านะครับผมว่าไวมากนะ โอ้ นี่นะครับนะ แหม เหลือเกินนี่ โอ้นิ่มๆนะครับผมนิ่มๆเลยนะ โอ้ ว้าว 60นะครับผม60โอ้ทำไวมาก โอ้ ทางไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ทำความเร็วได้ 6.2 นะครับนี่นะ นิ่มๆเลยนะ ชอบเหลือเกิน อ้าวผมเป็น
62นะครับ 63 แล้ว 64 65 66นะครับ 6 67 67 68นะครับ โอ้พอ เราไปโยนนะครับ
ก็ได้ ก็ประมาณ68ถ้าเกิดว่าเป็นไมค์ของ มาตรฐานรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่ประมาณสัก72ได้นะครับผม น่าจะได้นะ โอ้ถือว่าไวนะครับเพราะว่าพี่เขายังปล่อยคลายคันเร่งไม่สุดนะครับ คันเร่งยังพี่เขายังไม่ได้คลายออกให้สุดนะแล้วก็รถนี่ก็ เดิมๆนะครับไม่ได้มีสปริงไม่ได้มีอะไรเลยนะ ได้ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ารถ ขายออก เครื่องเดิมนะยังไม่ได้หนุนสปริงนะครับยังไม่ได้เกาะสปริง ถ้าขายออกนี่ผมว่า80น่าจะได้นะครับ80ถ้าเกิดว่ามีสปริง ว่าต้องมี100นะครับถ้ามีแคมนะ120แน่นอน ถ้ามีแคมอย่างรถซิ่งนะครับที่เขาใส่กันนะ ผมว่ามีทะลุ100 up นะครับไม่หลุดแน่นอนนะ110 กิโลเมตร100หรือว่า120นะน่าจะได้นะ เพราะว่ารถมีแคมแล้วมันมีรอบนะ จะเจอผมนั่งอยู่ในกระจกนะครับ <laughs> ผมนั่งอยู่บนรถแต่กระจกมันส่อง ในทีมงานก็มี10 กว่าคันนะครับ มา 13 คันนะครับผมใน ที่พี่ไก่เขาสร้างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็พิมพ์ ใน Facebook นะครับผมพิมพ์ว่าชอจุดแล้วก็ไก่ไถซิ่งนะครับ โอเค บ้านเรียบร้อย นี่คันนี้ไปแล้วนะครับนี่คันนี้40,000แต่ว่าไปแล้วผมมาช้าไป สวยจริงเลยเนี่ย <laughs> ไปเลยความไวก็ประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย60กว่าไง68นะครับ นี่กินนิ่มเลยเนี่ย <laughs> สวยงามมาก สุดยอดจริงเลย อะไรมันจะขนาดนี้ <laughs> แหม อย่างชอบอ่ะ <laughs> โอ้ ทำไงจะมีเงินไปซื้ออีกสักคันเนาะอย่างคันนี้เนี่ย โอเคเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณมากสำหรับกินมิวพี่ไก่ต้อนรับดีมากนะครับใจดีมากเลย นี่นะครับผม <laughs> โอเคนะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ไก่มากนะครับพี่ไก่นี่ครับผู้สร้าง รถอีแตนซิ่งนะครับท่านใดสนใจก็ตามนี้นะในเพจนะครับ ทักมาหาได้ทักมาหาพี่ก็ได้ ราคาก็ประมาณ 80,000 กว่านะครับ หลักแสนขึ้นมีไหมพี่ไก่
มีครับถ้ารวมเครื่องด้วย
อ๋อ <laughs> รวมเครื่อง เผื่อว่าอยากจะเอาพิเศษเผื่อคนมีเงินเนี่ย เผื่อคนไหนมีตังค์อยากจะเอาหลักทรงหลักแสนหรือมีหลังคาอะไรสวยๆนะเนาะ
ใช่
ขึ้นหลังคาแล้วก็มีชุด เขาเรียกว่าไอนาซาประมาณนั้นเนาะ อย่างกระจกนาซาแบบอย่างที่สไตล์6 ล้อ 10 ล้อซิ่งก็ใส่กันนะครับนี่นะอาจจะมีสุมหลังคานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ นะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ